โอเคครับ เข้าสู่กับช่อง Sonic ร้อยยี่สิบห้า บายก่อนครับ วันนี้มีรถมาใหม่หนึ่งคันครับ Sonic ระเบิดอะไหล่ทั้งคันครับ นี่ครับ ระเบิดอะไหล่ทั้งคันครับ สนใจชิ้นไหน ทักแชทลิงก์ด้านใต้เพจได้ครับ นี่สนใจชิ้นไหนระเบิดครับ แยกทุกชิ้น แยกทุกชิ้นครับ Sonic ได้มาใหม่หนึ่งคัน คาบูเดิมนะครับนี่ เครื่องเดิมๆครับ เครื่องเดิม เป็นท่อผ่าตลาดครับ ดุมเป็นดำครับ นี่ครับ ตามสภาพครับ สนใจชิ้นชิ้นไหน ทักแชทมาเลยครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ